พันธุ์ผักต่างๆเนี่ยที่เป็นของที่เขาเหลือใช้ของทิ้งเนี่ย เอามาเพาะใหม่แล้วก็กลับคืนสู่ชุมชน กลับมาในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเห็นได้ชัด อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ บรรยากาศรอบตัวนะครับ บรรยากาศในบ้านก็ดีขึ้น ในบ้านมีความสะอาดไม่มีกลิ่นนะครับ หลังจากที่เรามีโครงการในเรื่องของการดักไขมัน รวมไปถึงในเรื่องของในตัวเมืองเนี่ยจะเห็นได้ว่าถนนหนทาง รวมถึงในเรื่องของกลิ่นต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมี ในเมืองเนี่ยก็จะได้รับได้ได้รับอานิสงส์จากตัวนี้ได้ได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อว่าถ้ายังมีการตอกย้ำและการนำวิธีคิดเหล่านี้เนี่ยมาดำเนินการทำต่อไปเนี่ย คิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นเต็มรูปแบบและน่าจะ ถึงเป้าหมายที่เราคาดหวังกันไว้
ที่ท่านเห็นผ่านไปเนี่ยเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของ เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า พี่น้องในเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีความ เป็นอยู่และมีการดำเนินการอย่างมีความสอดคล้องกลมกลืนกับวิถีชีวิตของ เทศบาลในเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยเนื่องจากในเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขามีสภาเรียกว่าสภาน้ำเมี่ยงนะเป็นสภาที่มีความเข้มแข็งครับโดยการใช้เรื่องของการนำวัฒนธรรมและวิถีชีวิตมาใช้เป็นรูปแบบในการนำเสนอให้กับทางผู้บริหารในการนำไปสู่ในภาคการปฏิบัติ ความเข้มแข็งเรื่องของวัฒนธรรมและวิถีชีวิตเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งซึ่งทางเทศบาลนำมาประยุกต์ใช้โดยมีความเข้มแข็งของภาคประชาชนเนี่ยมาส่วนร่วมกันก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอยากจะให้ทาง พี่น้องที่อยู่ในท้องถิ่นหรือเทศบาลอะไรก็แล้วแต่นำมาไปใช้ได้เกิดประโยชน์ได้ครับ
การที่ชาวแม่ฮ่องสอนยังคงรักษากลิ่นอายของเมืองมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณีควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ และการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีนั้น เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างของกิจกรรมและความสำเร็จที่เกิดขึ้นในกระบวนการของโครงการ แอล เอ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งต้องการให้เกิดการร่วมมือดำเนินงานพัฒนาชุมชน ทั้งหมดนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จจากการดำเนินการตามโครงการ แอล เอ ยี่สิบเอ็ด ที่เมืองแม่ฮ่องสอน ซึ่งแชร์ได้ไปเห็นมาและยอมรับว่าชุมชนนี้มีดีที่ยั่งยืนจริงๆค่ะ ก็อยากให้ชุมชนอื่นนั้นได้เห็นเป็นตัวอย่างค่ะ
แต่ทุกวันนี้เรารับแขกเนี่ยทุกคนภูมิใจเพราะเขาไม่เคยเห็นว่าพิพิธภัณฑ์มีชีวิตและป้าก็ตั้งตัวเองเป็นหนึ่งในส่วนนั้น